อย่าเมออย่าเมออย่าเมอดูตัวประกบ ตัวประกบชิดตัวผู้กันผู้กันตัวประกบลุก
เกมนี้ต้องดูเลยครับว่า ยกขึ้นมา ติดเร่งจังหวะได้ขึ้นซาเป็น
ไปแล้วไปแล้ว
ลุยไปซาเป็นนะด้านหนองเลนซ้ายแต่วันนี้ครับ
ยิงเอ้ย
ยิงครับ ยิงครับโอโต้ แล้วดูครับ
เอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่เป็นไร กีตาร์ดูตัวประกบ
เยี่ยมมาก
อาบลงครับทางด้านของ
ผู้ตัวประกบ
เพื่อนพ้องพอใจในผลงานคนนี้ก็กาวินนะกาวินนี่กาชาติหนีได้ไหมนะครับกาวิน ได้ไม่ได้ กาวินไม่ใช่มะม่วงก็ลุกได้ครับ
ถอยถอยเกมรับถอยผู้การตัวประกบ
กาวินครับ
ผู้การอย่าเมอ
เอาเลยครับแต่หน้าของมิดฟิลด์ครับ คุณพ่อนี่ไม่นั่งนะครับแต่ว่าต้นกล้าวันนี้มีรอยยิ้มตลอดครับเพราะว่าจะมีรางวัลจากย่าจันครับ ดูครับ
ขึ้นเชือกเกมรับก่อน
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดครับมีรางวัลจากย่าจันครับโอ้โหดูครับ ย่าจันป้าวันจัดให้มีสองคนนะครับวันนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้
อย่า
ดีมากดีมากผู้การดีมาก
สนุกนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสนุก และประทับใจ วันที่ 11 สิงหาคมนะครับเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับผู้ปกครองสองลมทุกท่านนะ
หลุดไหม
ที่ว่า จะไปสร้างสีสัน
ส่งเสียงให้เพื่อนนะ
น่าจะมี เชียร์ลีดเดอร์นะครับความตื่นเต้น เกมนี้ต้องดูเลยครับมาดูครับกีตาร์หรือว่าตาต้าครับอยู่ยังอยู่ที่ไททันครับไททันไปที่
เยี่ยมมาก
บิวยานิสาครับ ต้นกล้าไม่สนใจครับวันนี้ฮะ เอาละฮะ
คุมไว้คุมไว้
ยังไงก็มีของขวัญอยู่แล้วครับวันนี้
ผู้การตาม
รางวัลเพียบ โอ้โหวันนี้ยาจันเขาจะไม่ไปไหน เขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะฉลองชัยตรงนี้ได้ไม่ได้ต้องลุ้นแล้วครับ ถ้าเกิดพลาดท่าก็โดนจุดโทษ
เกิลหุบเข้ากลางช่วยเอาบอล
เอาแล้วครับตอนนี้ต้องดูว่าถ้าเสมอนี่สองลมจะเป็นแชมป์นะครับ สองลมจะเป็นแชมป์ ถือว่าได้ไม่ได้ครับตอนนี้เอามิดฟิลด์ นี่คือสนามสุดท้ายสนามที่4สะสมแต้มมีอยู่9แต้มนะครับ ตอนนี้ วัดใจครับเสริมสร้างเสริมใจเหล็กครับ หัวใจบอกได้ครับเดี๋ยวว่าสนุกและก็ประทับใจ
อย่าเมออย่าเมออย่าเมอ
เกมนี้ต้อนรับทุกท่านสู่บรรยากาศการแข่งฟุตบอล ฟุตบอลคือศักดิ์ศรี เวทีคือทุกอย่าง เขามีขั้นนวัตฟุตบอลครับครับบ้านพยายามติดเครื่องหนีก็หนี ป๊อปไม่ยอมครับป๊อปไม่ยอม เอาแล้วครับจังหวะนี้มา ตั้งเตะจากมุมนึงครับทางด้านของหนองเล็งไซเอฟซีเกมแข่งในครึ่งแรก แทรกได้ความเย็นชิงมาดูจังหวะครับ โอ้กูเกิล ที่บอลวิน
โอ้เยี่ยมมาก
เสมอกันอยู่ที่
เยี่ยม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 
0-0ครับ
เดี๋ยวเจอกันครึ่งหลังในคลิปหน้าครับผมโอ้โหทำเยี่ยมมาก
วันนี้ก็ต้องถือว่าความสุขความสนุกความประทับใจ